สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูป้อมอีกครั้งนะคะ กับสนุกกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยตัวเราค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอวัยวะต่างๆ ตลอดจนหน้าที่ของอวัยวะไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ ตลอดจนการดูแลร่างกายเบื้องต้นด้วยการล้างมือ วันนี้คุณครูป้อมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเชื้อโรคตัวร้าย ซึ่งคุณครูป้อมคิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีแล้วนะคะ แต่เอ๊ะเจ้าเชื้อโรคตัวร้ายที่มีชื่อว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คืออะไรแล้วมาจากไหนนะคะ ทำไมถึงเป็นอันตราย ชนิดว่าเด็กๆไม่สามารถมาโรงเรียนได้ในเวลานี้ คุณครูป้อมจะพาเด็กๆไปรู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับเจ้าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้
เพื่อนๆมาฟังเรื่องโควิด สิบเก้า กันไหมคะ เฮ้อ ทำไมช่วงนี้หนูไม่ได้ออกไปเล่นนอกบ้านเลยคะ โรงเรียนหรือสนามเด็กเล่นก็ไม่ได้ไป แล้วทำไมตอนนี้ใครๆก็พูดถึงโควิด สิบเก้า คะ
เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกบ้านมีเชื้อโรคใจร้ายแบบใหม่ที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ เชื้อนี้เพิ่งเกิดครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า เริ่มต้นเจอที่ประเทศจีน ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ บางคนเรียกเขาว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎ เพราะว่ารอบๆตัวเขามีน้ำแหลมๆเหมือนใส่มงกุฎอยู่ ตัวเขาก็เล็กมากๆค่ะ ถ้ามองเฉยๆก็จะมองไม่เห็น เชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ได้ในน้ำลายและน้ำมูก ถ้าคนป่วยไอออกมา เชื้อก็จะพุ่งออกมาด้วย ลอยไปได้ไกลถึงสองเมตรเลยนะคะ ถ้าใครที่ยืนใกล้ๆ ก็มีโอกาสที่จะหายใจเอาเชื้อเข้ามาในร่างกาย แย่แล้วดูสิคะ เชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้พี่เขาป่วยเลยค่ะ นอกจากเชื้อจะลอยมาในอากาศตรงๆ บางทีเชื้อก็จะแอบอยู่บนมือ เช่น ถ้าคนป่วยเอามือปิดปากตอนไอ มือเขาก็จะเปื้อนเชื้อโรค ทีนี้ถ้าเขาเอามือไปจับสิ่งของต่างๆ เช่น ลูกบิด ราวบันได ปุ่มกดลิฟต์ ที่จับบนรถไฟฟ้า รถเมล์ ที่จับรถเข็นช้อปปิ้ง หรือว่าสิ่งของอื่นๆ เชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะไปเกาะบนสิ่งของเหล่านั้น ถ้าไปจับต่อ เจ้าเชื้อเนี้ยก็จะรีบมาเกาะอยู่บนมือของเด็กๆ พอเด็กๆเผลออมนิ้ว แคะจมูก หรือว่าจับขนมมากิน เชื้อโรคก็จะตามเข้ามาในร่างกาย แล้วก็อาจจะทำให้ป่วย มีไข้ ไอหายใจลำบาก บางคนที่เขาป่วยหนักๆเนี่ย ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ ถึงตรงนี้เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าใครๆก็รักหนู ก็เลยขอให้เด็กๆอยู่ที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัย แต่ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านจริงๆ เด็กๆก็ควรที่จะสวมแมส ไม่เอามือไปจับไปลูบสิ่งของต่างๆ ไม่อมนิ้ว ไม่แคะจมูก และที่สำคัญ เด็กๆควรที่จะล้างมือบ่อยๆ ล้างนานๆ ล้างทั่วๆ สบู่จะได้มีเวลาจับเอาเชื้อโรคออกไปให้หมด โดยเฉพาะตอนก่อนกินอาหาร ช่วงนี้เด็กๆอาจจะรู้สึกลำบากกันหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณหมอ พี่พยาบาล พี่เภสัชกร และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก กำลังทำงานอย่างหนัก ทั้งวันทั้งคืนค่ะ ที่จะรักษาคนป่วย
เด็กๆ คะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ชมคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับอันตรายของโรคโควิด สิบเก้า หรือเจ้าเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไว้แล้วนะคะ คุณครูป้อมก็จะชวนเด็กๆ มาทบทวนและมารู้จักกับอันตรายของเจ้าโรคโควิด สิบเก้า กันอีกครั้งนะคะ เด็กๆ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โรคโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นโรคที่ระบาดมากมายเลยในขณะนี้ในประเทศไทยและทั่วโลกนะคะ เด็กๆจะได้เห็นตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ หรือตาม เฟซบุ๊ก ตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ มันเป็นโรคที่น่ากลัวมากนะคะเด็กๆ เจ้าโรคโควิด สิบเก้า เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าโคโรนา ที่แปลว่ามงกุฎค่ะ เพราะว่ารอบๆตัวของเจ้าเชื้อโรคตัวนี้ มันจะมีหนามเหมือนกับมงกุฎ เขาจึงเรียกว่าโควิด สิบเก้า เขาตัวเล็กมากๆเลยนะคะเด็กๆ เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นค่ะ เชื้อโรคโควิด สิบเก้า นี้อยู่ในน้ำลาย น้ำมูก ของทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆที่ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เมื่อผู้ใหญ่หรือเด็กๆ ไอจาม หรือสั่งน้ำมูก หรือเอามือของผู้ป่วยปิดปาก แคะจมูก ตอนจาม ก็จะทำให้มือของเขาเปื้อนเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ค่ะเด็กๆ เด็กๆดูสิคะ ที่มือเต็มไปด้วยเชื้อโรคมากมายเลยนะคะ แต่เชื้อโรคนี้เด็กๆมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ เมื่อคนป่วยที่ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า เอามือของเขาไปสัมผัสสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกบิดประตู ราวบันได ปุ่มกดลิฟต์ มือจับบนรถเมล์ รถเข็นตามซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือข้าวของต่างๆนะคะเด็กๆ เชื้อโรคก็จะไปเกาะอยู่ตามสิ่งต่างๆ ที่ผู้ป่วยสัมผัสค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ มีเชื้อโรคมากมายเลย และที่สำคัญเรามองไม่เห็นด้วยค่ะ เชื้อโรคติดอยู่ตามร่างกายของเด็กๆ ของผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ดูสิคะเด็กๆ เด็กคนนี้มีเชื้อโรคติดอยู่ตามร่างกายมากมายเลย และเมื่อเด็กๆนำมือไปสัมผัสอาหาร สิ่งของที่เด็กๆรับประทาน เชื้อโรคนี้ก็จะเข้าไปสู่ร่างกายด้วยค่ะ เมื่อเด็กๆได้รับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย เด็กๆก็จะมีไข้ ไอ เด็กๆจะรู้สึกหายใจลำบาก และเชื้อโรคก็จะเข้าไปสู่ปอดของเด็กๆ ทำให้เด็กๆหรือผู้ใหญ่ที่ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า ปอดอักเสบค่ะ เด็กๆหรือผู้ใหญ่ที่ป่วยนะคะ จะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยคุณหมอคุณพยาบาลเป็นผู้ดูแล จนกว่าเด็กๆจะหายป่วยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เจ้าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นี่น่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูป้อมมีวิธีที่เด็กๆจะป้องกันและดูแลตัวเอง ให้ห่างไกลจากเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ว่าจะทำยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆควรอยู่บ้านนะคะ มิควรจะออกไปในที่ชุมชนโดยไม่จำเป็นค่ะ ที่ชุมชนคือที่ไหนคะ ก็คือที่มีคนจำนวนมาก เพราะเราไม่รู้ว่าใครป่วยบ้างนะคะเด็กๆ แต่เมื่อเด็กๆมีความจำเป็นต้องออกไปนอกบ้าน เด็กๆจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ เด็กๆจะต้องหมั่นล้างมืออยู่เสมอนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ก่อนและหลังการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆค่ะ เพราะสบู่นะคะ จะไปฆ่าเชื้อโรคให้หลุดไปพร้อมกับเวลาที่เด็กๆล้างมือค่ะ แต่หากที่ที่เด็กๆไปนะคะ เด็กไม่เด็กๆไม่สะดวกที่จะล้างมือ เด็กๆก็สามารถจะใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ เมื่อเด็กๆมีความจำเป็นต้องออกนอกบ้านนะคะ เด็กๆก็ควรจะรักษาระยะห่างจากผู้อื่น ไม่ควรไปอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ เมื่อเด็กๆรับประทานอาหาร เด็กๆควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เด็กๆมิควรใช้อุปกรณ์การรับประทานอาหาร เช่น ช้อน ส้อม จาน ชาม ร่วมกับผู้อื่นนะคะ เด็กๆควรออกกำลังกายให้ร่างกายของตนเองแข็งแรงอยู่เสมอนะคะ จะได้มีภูมิคุ้มกันไว้ต้านทานโรคค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ขณะนี้นะคะ มีวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้ว แต่เด็กๆไม่สามารถจะฉีดวัคซีนได้นะคะ ผู้ใหญ่จะเป็นคนฉีดวัคซีน แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญคือเด็กๆจะต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยค่ะ เด็กๆจะดูแลตนเองให้ปลอดภัยโดยการเรียนรู้และทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านนะคะ ในขณะที่โรงเรียนยังไม่เปิด เด็กๆเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่คุณครูจัดให้เด็กๆและคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เด็กๆก็จะปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากโควิดแน่นอนค่ะ คุณครูทุกคนนะคะ รักเด็กๆจึงขอให้เด็กๆอยู่บ้าน เพราะที่บ้านของเด็กๆคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ แล้วก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ร่วมกันป้องกันโควิดด้วยนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่ครูป้อมจะจากเด็กๆไป วันนี้ครูป้อมมีนิทานอีบุ๊กเกี่ยวกับการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งจัดทำโดยสสสนะคะ เป็นนิทานสนุกๆ สามเรื่องที่จะให้คุณพ่อคุณแม่สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเปิดอ่านเป็นลักษณะของนิทานแบบ อีบุ๊ก นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่าคุณครูป้อมมีสามเรื่องนี้มีเรื่องอะไรบ้างค่ะ เรื่องแรกนะคะ เป็นนิทานเรื่องอานิสกับกอบสู้โควิดค่ะ เป็นสัตว์ต่างๆนะคะ จะมาสู้โควิด เอ๊ะ จะมีวิธีการยังไงนะคะ ที่อานิสกอบและเพื่อนๆของเขาจะต่อสู้กับโควิดร้าย เด็กๆก็ไปติดตามชมในนิทานนะคะ เรื่องที่สองค่ะเด็กๆ มีชื่อเรื่องว่ามาล้างมือกันเถอะ ในนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็จะให้ความรู้แก่เด็กๆ เกี่ยวกับการล้างมือให้สะอาดนะคะ การล้างมือเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าเป็นการทำเบื้องต้นนะคะ ที่เด็กจะได้ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ มิใช่ว่าเฉพาะเรื่องของโรคโควิดอย่างเดียวนะคะ ป้องกันได้หลายโรคทีเดียวค่ะ ค่ะและเรื่องสุดท้ายนะคะที่คุณครูป้อมนำมาฝากวันนี้นะคะ เป็นนิทาน อันนี้เป็นนิทานที่เป็นลายเส้นนะคะเด็กๆมีชื่อเรื่องว่าอีเลงเคงคงอยู่บ้านต้านโควิดนะคะ เหมือนกับเด็กๆเลยพอเด็กๆก็ทำกิจกรรมเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะคะ ต้านโควิดเช่นเดียวกันนะคะ คุณครูป้อมก็หวังว่านิทานสามเรื่องนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ไปเรียนรู้ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นนิทานสนุกๆเด็กๆจะดูช่วงเวลาไหนก็ได้นะคะที่สะดวกค่ะ ค่ะ และอีกไม่นานคุณครูป้อมก็เชื่อว่านะคะ เด็กๆก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะ ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้าน มาโรงเรียน แล้วก็จะได้พบกับคุณครูและเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูป้อมก็จะต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ